สวัสดีครับ ก็มาพบกับเรื่องสั้นวีรกรรมของแมว ตอนที่ 2 อันเป็นตอนจบนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว บ้านโดนขโมยหรือเปล่า เธอเดินเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นรัว แสงอาทิตย์สีส้มที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ห้องดูสลัวและหลอนขึ้นอย่างประหลาด แล้วเธอก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆ แมว แมว เสียงคุ้นหูจากมุมห้องใต้โต๊ะเครื่องแป้ง ดาวลอยนอนนิ่งตัวสั่นเล็กน้อย หายใจหอบ สีขนยุ่งเหยิง ดาวลอย เกิดอะไรขึ้น เธอร้อง ความตกใจกลายเป็นความโกรธทันที ซนนักนะ วันนี้ทำบ้านเละเทะหมดเลย เดี๋ยวจะฟาดด้วยไม้กวาดสักที วันคว้าไม้กวาดในมุมห้อง เตรียมจะฟาดลงหลังดาวลอยเป็นการสั่งสอนสักหน่อย แต่ก่อนที่ปลายไม้จะถึงหลังมัน ฟ่อ ฟ่อ มีเสียงขู่ต่ำเย็นเยียบ ราวกับขู่ว่าถ้าก้าวอีกนิด จะเป็นการก้าวสุดท้ายในชีวิตของหล่อนทันที ข้างตู้เสื้อผ้า งูเห่าแผ่แม่เบี้ยเต็มที่ เงางูสะท้อนกับแสงเย็นเยียบราวกับปีศาจในเงามืด เธอกรีดร้อง ไม้กวาดร่วงจากมือและวิ่งกรูดออกมาจากห้องด้วยหัวใจแทบหยุดเต้น โทรแจ้งกู้ภัยทันที มือสั่นจนแทบกดเบอร์ไม่ถูก เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงทุกอย่างก็จบลงอย่างง่ายดาย งูเห่าถูกจับไว้ในกระสอบโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทุกคนต่างพากันสงสัยว่าแมวตัวเล็กๆตัวนั้นเอาตัวรอดมาได้ยังไงจากอสรพิษร้าย แต่คำตอบนั้นโหดร้ายกว่าที่ทุกคนคาดไว้ ดาวลอยนอนนิ่งอยู่ตรงมุมเดิม ดวงตาเบิกโพลงแต่ไม่มีประกายอีกต่อไป ใต้ขนสีเทานั้น บริเวณท้องมีรอยเขี้ยวแดงช้ำ มันคงปกป้องเจ้านายของมันครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอก แมวพวกนี้ไวต่อกลิ่นงูนะครับ มันคงสู้กันจนอ่อนแรง ก่อนที่งูจะไม่มีแรงเลื้อยไปหาคุณนะครับ เธอนั่งลงข้างๆร่างของแมวดาวลอย น้ำตาหยดเงียบๆบนพื้นไม้เก่า ดาวลอย ดาวของแม่ ทำไมต้องกล้าขนาดนี้ด้วยนะ วันนั่งนิ่งอยู่หน้าโลงไม้เล็กๆที่ทำเองจากกล่องไม้เก่าๆ ภายในบรรจุกระดูกของดาวลอย แมวสีเทาหม่นที่กลายเป็นทั้งเพื่อนและผู้พิทักษ์ของเธอ แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแล้ว ความโศกเศร้าก็ยังไม่จางหาย เธอหอบกล่องเล็กๆใบนั้นไปยังวัดในเช้าวันพระ เสียงระฆังดังแผ่วเบาใต้ต้นโพใหญ่หน้าอุโบสถ ลมเช้าพัดแรงจนฝุ่นปลิวขึ้นตามพื้นดิน หลวงตาทองกำลังนั่งภาวนาอยู่ที่เดิม เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ ท่านลืมตาช้าๆ และยิ้มอย่างอ่อนโยน มานั่งก่อนโยมวัน เสียงท่านยังนุ่มและมั่นคงเสมอ เธอยื่นกล่องไม้ให้หลวงตา ขอนิมนต์ท่านหลวงตาสวดให้ดวงวิญญาณแมวตัวหนึ่งที่ช่วยชีวิตดิฉันไว้ด้วยเถิด มันชื่อดาวลอยค่ะ หลวงตาพยักหน้าก่อนลูบฝาโลงเบาๆ แล้วหลับตา สวดบทแผ่กุศลส่งเมตตาให้ดวงวิญญาณของดาวลอยไปสู่สุคติ เมื่อสวดเสร็จหลวงตาลืมตาแล้วยิ้มอีกครั้ง แม้สัตว์เดรัจฉานจะไร้ถ้อยคำ แต่จิตที่เปี่ยมด้วยรักและความกตัญญูตลอดทั้งความเสียสละย่อมไม่สูญเปล่า แมวตัวนี้มิได้เข้าใจธรรมะอย่างมนุษย์ แต่มันสามารถกระทำด้วยใจบริสุทธิ์ นั่นคือยอดของธรรมะที่แท้จริงแล้วโยม วันน้ำตารื้นสะอื้นเบาๆ แต่หัวใจกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด หลังบ้านของวันมีต้นมะยมใหญ่ข้างทางเล็กๆที่เชื่อมกับป่ารกหลังบ้าน คือจุดที่ดาวลอยชอบมานั่งมองเธอทำสวน ชอบนอนอาบแดดและไล่จิ้งจกอย่างเพลิดเพลิน วันค่อยๆขุดดินอย่างบรรจงแล้ววางกล่องไม้เล็กๆลงไป ก่อนจะกลบดินและปักป้ายไม้สลักข้อความไว้ว่า ดาวลอย แมวกตัญญูรู้คุณ ช่วยปกป้องเจ้าของอย่างกล้าหาญ เธอวางดอกเข็มแดงพวงเล็กๆไว้ข้างป้าย มองดูเงาต้นมะยมพลิ้วไหว ลมพัดใบไม้ร่วงกรอบแกรบ เสียงนั้นเหมือนฝีเท้าเบาๆของดาวลอยยังคงเดินย่องอยู่ในหัวใจของเธอ